สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมา ทำถุงใส่ขนม ค่ะ ก็จะมาทำขนม เราก็จะเลือก ลายกระดาษตามชอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นถุงใสแบบนี้ค่ะ ก็มาทำกันเลยนะคะ จ้า ก็ตัดกระดาษนะคะ ให้เล็กกว่าขนาดถุงนิดนึงนะคะ ให้เล็กกว่ากระดาษถุงนิดนึง แล้วก็ พับก้นขึ้นไปนะคะ จ้า ตามรูปเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆเอากระดาษนะคะ ใส่ไปในถุงค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ข้างหน้าจะเป็นใสๆนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นลายกระดาษค่ะ นะคะ เราก็จะเอาขนมมาใส่นะคะ เอาขนมใส่ถุงก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกระดาษสำหรับใช้ในกับพวกขนมอะค่ะ สามารถใส่ขนมโดยตรงได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกระดาษลายสีสวยอย่างเดียวนะคะ แล้วขนมก็มีน้ำมันนะคะ อาจจะไม่ดีนะคะ ก็เลยเราต้องใส่ถุงใส่ก่อนนะคะ แล้วก็พับมาแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าเราจะเจาะรูมัดโบนะคะ ก็ได้ หรือจะติดสติกเกอร์ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ติดสติกเกอร์ตามใจเราเลยนะคะ ติดปิดเอานะคะ จะเลือกที่สีอ่อนกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดู หรือจะมัดโบแบบนี้ก็ได้ค่ะ เจาะรูนะคะ เจาะรูมัดโบ นี่ค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะเจาะรูให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วแหม่มก็จะใช้เชือกแบบนี้นะคะ ค่อยๆร้อยเข้าไปนะคะ แล้วแหม่มก็จะมาผูกกันเป็นโบค่ะ เชือกแบบนี้แหม่มไปซื้อมาจากร้านร้อยเยนนะคะ ก็ร้านร้อยเยน ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ มีโบสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ กระดาษลายเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบแบบลาย เราก็จะสามารถแบบเลือกเป็นสีน้ำตาลก็ได้ อันนั้นก็ดูแบบ อาร์ตดีมั้งคะ ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติดีอะค่ะ นะ อันนี้เราก็ค่อยๆผูกโบ ก็เก๋ดีนะคะ มันทำให้ขนมเราน่าทานนะคะ แล้วก็เพิ่มราคาให้กับสินค้าของขนมเรานะคะ อยู่ที่การห่อนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักไหมเอ่ย เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูแบบที่ติดสติกเกอร์นะคะ แล้วคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะ มีการห่อแบบอื่นๆอีกด้วยนะคะ แบบเป็นซองพายนะคะ ก็น่ารักดีไว้ติดตามนะคะ เดี๋ยวไปเล่นกันโนอากันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับโนอาจังนะ จะมาเจอกับโนอาจังนะคะ โนอาจังยิ้มหวานหน่อยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye ด้วยลูก bye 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 ค่ะ bye bye
จะซนอะไรอีก จะซนอะไรอีก เมื่อกี้ก็กระโดดกัดบ่าแม่ หนูจะซนอะไรอีกคะ ซนอะไรอีก โน่นพี่จิหนีนอนไปแล้ว พี่จิหมดแรงแล้ว จิ พี่จิเริ่มพูดเป็นแล้วนะคะ เริ่มเรียกพี่จิเป็นแล้ว โนอาจังนั่นน่ะพี่เขานอนอยู่ลูก พี่เขานอนอยู่ไม่เอา ไม่ไปแกล้งพี่เขานะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นกันเนาะ มานี่เร็วมานี่ มานี่ มานี่ มาค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดิน ไหนทำหน้ารักดิ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน น้องจังยิ้มหวานเป็นยังคะลูก น้องจังยิ้มหวานเป็นยังอะลูก ไหนยิ้มหวานหน่อย น้องจังยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ไม่ยิ้มเลย เล่นรีโมทอีกละ เล่นรีโมทอีกแล้ว ดูเอารีโมทไปใส่แก้ว ตัวแสบจริงๆเลย น้องอาจัง อย่ากด อย่ากด อย่ากด